สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
นัชยา
อยู่ชั้น อนุบาลสองทับสองค่ะ พร้อม ชุดของหนูคือชุดอะไรคะ
นมค่ะ
ใส่ชุดถุงนม เดินโชว์ตัวหนึ่งรอบนะคะอ่า เอฟ ซี นั่งลงหน่อยลูก นั่งลงค่ะ เอฟ ซี นั่งลงก่อน แอนฟิลเดินไปตรงกลางลูกโบกมือบ๊ายบายค่ะ หยุดหยุด pose หน่อยเท้าเอว หยุด pose หยุด pose เท้าเอวหน่อย หันหน้าไปหากล้องเท้าเอว อ่า สวยงามมากนะคะ มาในชุดถุงนมนะคะ โอเค เดินไปทางทิศตะวันออกให้พี่ๆป ห้าและหกชมค่ะ
ต่อไปเลยนะคะ
คนต่อไปเลยค่ะ น้องอนุบาลสองทับ